สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อดีตป้ายหยุดรถไฟกมสิบเอ็ดนะครับผมก็ด้านล่างนะฮะซึ่งเขาก็ได้ปิดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมมารอถ่ายขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่นะครับ วันนี้ขบวนสองสามสี่จะได้ คิว เอส วาย อุลตร้าแมนนะฮะทำขบวนเข้ากรุงเทพนะครับผมเพราะว่า อ่าวันนี้มีรถไฟตกรางที่แถวแถวมาบกระเบาที่เดิมนะฮะก็เลยทำให้ ขบวนรถที่มาจาก สุรินทร์นะครับผมเข้าไม่ถึงนะฮะก็ต้องถ่ายริ้วกันออกมา ใช้เป็นริ้วหนึ่งสามห้าเนี่ยเข้ากรุงเทพแทนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศกันเนาะวันนี้ถือว่าพิเศษแล้วก็เป็นวันที่บังเอิญมากวันวันนี้ผมลาพักร้อนพอดีแล้วก็มีข่าวทางรถไฟตกรางแล้วก็มีทั้งรถไฟชนนะกระบะเสียชีวิตตั้งแปดรายที่ทางฉะเชิงเทราอีกนะฮะก็เดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศกันนะฮะตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว อ่าก็มีรถจักรจะวิ่งมานะครับผมก็เป็นฮิตาชินะฮะ ที่ออกมาจากโรงรถจักรบางซื่อนะครับ ก็ที่วิ่งมาตรงนี้ก็จะมาเข้า อ่า ดี แอล ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ที่กมสิบเอ็ดนี่เอง ก็ระหว่างรอถ่ายสองสามสี่นะฮะฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เก้า ก็เป็นริ้วสามหนึ่งนะครับผมทักษิณารักษ์ก็เตรียมจะ รากขึ้นเกตที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะ อ่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง ห้าสองสองหกนะครับผม มาแล้วนะครับคนขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่ สุรินทร์-กรุงเทพนะวันนี้ ได้ริ้ว ใหม่นะครับผมเป็นริ้วหนึ่งสามห้า แล้วได้รถจักรอุลตร้าแมนทำขบวนมาด้วยอันนี้คือความพิเศษของรถธรรมดาที่หลายๆคนอยากเห็นนะก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก็ต้องรอดูว่าอุลตร้าแมนนี้จะเข้าหัวลำโพงด้วยหรือเปล่าถ้าเข้านี่คือจะเป็นรอบ ตั้งแต่เปิดสถานีกลางมานี่คืออุลตร้าแมนไม่ได้เข้าอีกเลยนะฮะไม่ได้ไปเหยียบหัวลำโพงอีกเลยต้องว่าอย่างนี้นะครับ อ่า มาแล้วครับผมลงทางเลี้ยวมาแล้วนะฮะ อ่าขบวนสามหนึ่งก็จะลากขึ้นเกตพอดีเลยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับผมขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่นะฮะ อันนี้สองสามสี่นะครับผม กำลังผ่านหน้าโรงรถจักรบางซื่อนะครับผมสองสามสี่ สวัสดีครับใครหวา อ่าตอนนี้สองสามสี่ก็จอดอยู่ที่นั่งรถลงจักรนะฮะ ก็กำลังเคลื่อนตัวมาชุมทางบางซื่อนะครับผมกับขบวนรถธรรมดา ที่ได้เป็นริ้ว ของรถเร็วหนึ่งสามห้านะครับผมไปถ่ายผู้โดยสารที่แก่งคอย นะฮะ วันนี้เราก็ได้ได้ ได้เห็นนะครับว่ารถธรรมดาได้รถจักร อุลตร้าแมนทำขบวนนะฮะ เป็นห้าสองหนึ่งห้านะฮะ เข้าจอดที่ชุมทางบางซื่อ ก็ใครอยากเห็น รถใหม่ทำรถธรรมดานี่แหละฮะ ก็จับอารมณ์ก็จะประมาณนี้ อ่าในชานสองนี่เป็น สินค้านะครับผมเก้าแปดหกจากสุไหงโกลกนะฮะ อ่าชุมทางบางซื่อนะครับขบวนที่สองสามสี่จอดชุมทางบางซื่อ ได้รถจาก คิว เอส วาย นะฮะ ห้าสองถึงห้าทำขบวนนะฮะในวันนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับผมขบวนสองสามสี่นะฮะออกจากชุมทางบางซื่อ สถานีต่อไปจอดสามเสนแล้วก็ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ แน่นอนครับผมวันนี้พิเศษหน่อยเลยขบวนรถธรรมดาสองสามสี่ได้รถจาก คิว เอส วาย ทำขบวน เพราะว่าใช้เร็วหนึ่งสามห้าทำมานะฮะก็เลยได้ไม่งั้นไม่ได้แน่นอน ก็บรรยากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะฮะ ก็จะพ่วงกันยาวๆหน่อย ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมถึงหัวลำโพงเลยแล้วกันเนาะ ขบวนสองสามสี่นะครับผมจะเข้าจอดที่สามเสนนะฮะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ได้รถจาก คิว เอส วาย นะฮะ โว้ซิ่งมาเลยนะฮะ ก็ได้ไปเร็วรถเร็วหนึ่งสามห้านะครับผมเพราะว่าวันนี้มีรถไฟตกรางที่มาบกระเบาอีกแล้วนะฮะบพหนะครับผมหนึ่งหนึ่งสองห้าต่อสามเสน นี่เป็นจุดตัดถนนยมราชนะครับผมซึ่งเป็นด่านแรกที่จะเข้าออก กรุงเทพนะฮะ แล้วก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมมารอถ่าย ขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่ ต้นทางสุรินทร์ปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ได้เป็นริ้วหนึ่งสามห้าทำขบวนกลับแทนนะครับเพราะว่าได้ รถจาก อ่า คิว เอส วาย ด้วยนะฮะเนื่องจากว่ามีรถไฟตกรางนะครับ จึงต้องตัดเลี้ยวมาที่นี่นะฮะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผมขบวน สองสามสี่ สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เห็นนะรถจักรอุลตร้าแมนเข้าหัวลำโพงมา เจ็ดแปด เดือนแล้วฮะ